ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรัก เข้มข้น จะเป็นประพันธ์ของกรุงยอฉัตรมาทวีหนุ่มชาวไร่ที่พอใจกับการใช้ชีวิตอยู่กับตายายโดยไม่สนใจกับการเป็นทายาทเศรษฐีที่บิดาและย่ายัดเยียดให้จนกระทั่งบิดาเสียชีวิตลงเขาต้องไปร่วมงานศพของบิดาหรือจะเป็นเพราะกามเทพที่หลงทางห่างหายจากชีวิตของเขาได้กลับมาใหม่ครั้งหนึ่งทำให้เขาได้กลับมาพบกับคนรักที่เคยจากไปนานแสนนานแต่ก็ต้องได้รู้ความจริงที่แสนเจ็บปวดว่าทิพย์มนทาได้กลายเป็นภรรยาของเมธีพี่ชายต่างมารดาของเขาเพราะการวางแผนของย่าแล้วเขาจะต้องทำอย่างไรให้กามเทพกลับมาแผงสอนให้กับเขาทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งไม่หลงทางกับชีวิตของเขาคณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง กามเทพหลงทาง
เฮ้ย คิดอะไรกันเนี่ยบ้าจริงๆเลย วิ่งออกมาตัดหน้ารถแบบนี้ได้ยังไง คิดจะหาเงินใช้หรือไง ต้องด่ากันหน่อยละแหม อืม นี่คุณบ้าไปแล้วหรือไง
ฉันไม่ได้บ้า ฉันไม่อยากอยู่แล้ว ฉันเกลียดโลกใบนี้ ฉันอยากตาย
อยากตายในการวิ่งตัดหน้ารถเนี่ยนะ ไม่คิดถึงคนที่จะชนคุณบ้างเหรอ
ฉันไม่รู้ ฉันไม่สน ฉันรู้แค่ว่าฉันอยากตาย เข้าใจไหม
โอ้โหผู้หญิงบ้าอะไรจะทำคนอื่นเขาเดือดร้อนรู้ตัวบ้างหรือเปล่า
ฉันไม่สน รู้แต่ว่าฉันอยากตาย แล้วฉันก็จะต้องตายให้ได้
เอาเธอเอาเธอเธออย่าเพิ่งพูดเลย ว่าแต่คุณเนี่ยเป็นไงบ้างเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เจ็บค่ะ แค่ถลอกนิดหน่อย เอายาแดงราดแผลพอแสบเล็กน้อย เดี๋ยวมันก็หายแล้วล่ะ ช่างมันเถอะ
ไปหาหมอไหมเดี๋ยวผมจะพาไปไม่ไกลมากหรอกเผื่อว่าแผลจะติดเชื้อ
ก็ดีสิ จะได้ตายตายไปสักที
คุณนี่จริงๆเลยแล้วคุณจะไปไหนต่อ
ไปหาที่ฆ่าตัวตายใหม่
คุณนี่ถ้าจะบ้าเลยนะเป็นบ้าอะไร คิดแต่อยากจะตายกว่าจะเกิดมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคุณ
ก็ฉันไม่อยากอยู่นี่ มีแต่ปัญหาไปหมดเลย
เอางี้ คุณไปบ้านผมก่อนนะแล้วค่อยว่ากันคุณชื่ออะไร
เรียกฉันว่าหนูดีก็ได้ค่ะ แล้วคุณล่ะคะชื่ออะไร
ผมชื่อมาทวี หรือจะเรียกผมว่าวีก็ได้ ไปครับ ฝนทำท่าจะตกแล้วกว่าจะถึงบ้านผมอีกไกลเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอตะวี ทำไมกลับเย็นนักล่ะ โดนฝนมาหรือเปล่า อ้าวแล้วนั่นใครกัน
ชื่อหนูดีครับตาเข้ามากระโดดจะให้รถผมชน
อะไรนะ กระโดดมาจะให้รถแกชนเหรอ
ง่ายๆก็คือเขาจะฆ่าตัวตายครับ
อุ้ยเวรกรรม แล้วเป็นยังไงบ้างนางหนู
หนูขอโทษค่ะคุณตา แต่หนูไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วจริงๆ โลกนี้มันน่าเบื่อมากเลย มีแต่ปัญหา ไม่รู้ว่าหนูจะอยู่ไปเพื่ออะไร
โอ้ยใจเย็นๆเถอะ การตายนะ ไม่ใช่การแก้ปัญหาหรอกนะ คิดบ้างสิถ้าตายไปแล้ว คนที่อยู่ด้านหลังจะเป็นยังไง จะเสียใจแค่ไหนทั้งพ่อทั้งแม่ แล้วใครจะดูแลท่านล่ะถ้านางหนูตายไป
แล้วจะให้หนูทำยังไงล่ะคะ งานก็ไม่มีทำ
โธ่ยายติงตองเอ้ยแค่งานไม่มี ทำให้ถึงกับฆ่าตัวตายเหรอ ตอนพูดออกมาเนี่ยเอาสมองส่วนไหนของเธอคิดเนี่ย
คุณเนี่ยเวลาโกรธตลกจังเลย
นี่แม่คุณ ผมไม่ได้แสดงรายการตลกคาเฟ่นะจะได้นั่งขำ
ก็ท่าทางคุณตลกดูหน้าคุณสิ เหมือนกับว่าจะกินช้างได้ทั้งตัวอย่างนั้นแหละ
ไม่เข้าใจเธอเลยจริงๆ
เออเรื่องแค่นี้ถึงกับอยากตายเลยเหรอนางหนู
ไม่ใช่แค่นั้นหรอกค่ะ
อืม
หนูนะไม่มีงานทำก็เลยต้องช่วยแม่ขายของ พ่อเลี้ยงมันก็ยังคิดจะปล้ำหนูอีก หนูก็เลยหนีออกจากบ้านมา
เฮ้ย ให้ไม่หมดสักทีนะพ่อเลี้ยงปล้ำลูกเลี้ยงเนี่ยอืม
คุณตาคะ
อืม
ขอหนูอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่ได้ไหมคะ
เฮ้ยไม่ได้หรอก จะรับคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ยังไง การจะรับคนเข้ามาทำงานต้องรู้ประวัติให้รอบคอบซะก่อน เผื่อเป็นสายโจรแล้วว่าไงล่ะ ที่สวนผึ้งเนี่ยยิ่งติดกับชายแดนพม่าอยู่ด้วย
โห ดิฉันน่ะเป็นคนไทยนะคะคุณ แม้ว่าจะตัวขาวแต่รับรองไม่ใช่พวกคนงานต่างด้าวหรอก แล้วก็ไม่ใช่สายโจรด้วย
ก็ต้องกลัวไว้ก่อนนั่นแหละว่ากันไม่ได้หรอกไอ้ของแบบนี้
เอาเถอะค่ะ เมื่อคุณไม่รับฉันไว้ทำงาน ฉันก็จะไม่เซ้าซี้หรือว่าลบเล้าหรอก ฉันจะไปตามทางของฉันก็ได้ ขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณกับคุณตาลำบากใจ ฉันไปก่อนค่ะ
เดี๋ยวสิฝนตกแบบนี้จะไปไหนรอให้ฝนหายก่อนดีไหม
อืม
ฝนจะตกหรือว่าไม่ตก ฉันก็อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ดี ฉันไปดีกว่า จะอยู่ไปทำไมล่ะคะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังหนูอยู่ที่นี่แหละไม่ต้องไปไหนหรอก
ตา
หืม
ไม่ดีกว่ามั้งผมว่า
เฮ้ย เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวยังเลี้ยงได้เลยทำไมจะเลี้ยงคนเพิ่มอีกคนไม่ได้
ตาให้หนูอยู่ที่นี่จริงๆเหรอคะ
ก็จริงสิตาพูดคำไหนคำนั้น ตาจะให้หนูอยู่ใครมีปัญหาก็มาคุยกับตา
ตาครับแต่ว่า
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นตารับผิดชอบเอง
แต่ว่าเออ
ไม่ต้องแต่ตาวี
ชัยโย ขอบคุณมากนะคะคุณตา หนูจะไม่ทำให้ตาผิดหวังในตัวหนูเป็นอันขาดเลย
งั้นก็ตามใจตาแล้วกันครับ
ที่นี่เป็นไร่เล็กๆไม่ใหญ่โตอะไรมากอยู่กันแบบพี่น้องนะ
ตาจะให้หนูทำอะไรคะ บอกได้เลยนะคะ ขอแค่ให้หนูได้อยู่ที่นี่ มีที่ซุกหัวนอน มีข้าวกินก็พอ
ดูแลที่บ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปทำในไร่หรอกไอ้งานน่ะที่นี่ ไม่มีแม่บ้านมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ยายตายไปก็ทำกันเอง บางทีก็ให้พวกคนงานน่ะมาช่วยทำกันบ้าง
ได้เลยค่ะ หนูจะทำให้ดีที่สุดเลย
แล้วจะให้อยู่ที่ไหนล่ะครับเรือนพักคนงานเหรอครับตา
อุ้ยแกจะบ้าหรือตะวี ให้นางหนูอยู่บ้านเรานี่แหละ ห้องหับก็เยอะแยะ งั้นเดี๋ยวไปกับตา จะได้รู้ว่าห้องอยู่ไหนปัดกวาดเช็ดถูนิดหน่อยก็อยู่ได้แล้ว
ขอบคุณมากนะคะคุณตา
อืม อากาศสดชื่นจังเลย
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณตา
อ้าวนางหนู
เรียกว่าหนูดีก็ได้ค่ะ
เออหนูดีทำไมตื่นแต่เช้าเลยอ่ะ
ตื่นได้สักพักแล้วล่ะค่ะ ไม่รู้ว่าตอนเช้าเนี่ยตากินกาแฟหรือว่ากินข้าวคะหนูจะได้จัดการให้ถูก
อืมอะไรก็ได้ข้าวต้มกาแฟอะไรก็ได้ตากินง่าย
แล้วคุณวีล่ะคะ
เหมือนกันนะแต่ไม่เอาพวกอาหารฝรั่งนะ ขนมปังเนยไข่ดาวมันไม่อยู่ท้อง
ได้เลยค่ะงั้นตานั่งแป๊บเดียวนะคะ
อืม
เดี๋ยวหนูทำอะไรง่ายๆให้ทานก่อน
อืมท่าทางขยันจริงๆอ้าวก็นางหนูดีสิ
อะไรขยันครับคุณตา
ตื่นก่อนตาอีก มาถามว่าตาจะกินอะไร อื
วันแรกนี่ครับอาจจะขยันให้เห็นก็ได้กลัวตาจะไล่มากกว่า
ม อุ้ยแกนี่ มองเขาในแง่ร้ายจังเลยนะ
ผมยังโมโหไม่หายเลยนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
กระโดดออกมาได้ ดีนะว่ารถผมวิ่งไม่เร็วมาก
อืม
ไม่งั้นได้ตายกันไปข้างแล้ว ป่านนี้ผมไม่รู้ว่าต้องอยู่ในคุกหรือเปล่าข้อหาขับรถชนคนตาย <laughs> คนอะไรก็ไม่รู้บ้าบิ่นสิ้นดีเลย
<laughs> เอาเถอะนะคนเราบางทีก็ทำอะไรหามๆโดยไม่ได้คิดหรอก
แต่ว่าเย็นนี้ท่าทางจะเพี้ยนหนักนะตา
อืม ไม่ต้องบ่นมากหรอกนะ เออแล้วนี่จะเข้าไร่หรือจะออกไปข้างนอกอ่ะ
เข้าไร่ครับ
อืม
เมื่อวานนี้เถ้าแก่หวดแกสั่งสับปะรดเพิ่ม เห็นบอกว่าของขายดีมาก ที่เราส่งไปคราวก่อนไม่พอขายเลย ผมเลยว่าจะเข้าไปคุยกันในฉัตรสักหน่อยว่าจะเอาไงดี
อืมก็ดีเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยเข้าไร่ตาจะเข้าไปด้วยไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะครับ
อืม
กลับมาแล้วครับตา หิวจังเลยอ่ะ วันนี้เมียในฉัตรทำอะไรมาส่งเลยครับ
เมียในฉัตรน่ะไม่ได้มาส่งกับข้าวหรอกวันนี้
อ้าวทำไมล่ะครับเมียในฉัตรไม่สบายเหรอ
เปล่าหรอก พอดีนางหนูดีบอกว่าจะทำกับข้าวเอง ต่อไปไม่ต้องให้เมียในฉัตรมาส่งกับข้าวแล้วล่ะ
เขาจะทำได้เหรอครับตา เมียในฉัตรก็พอทำกับข้าวได้ถึงจะไม่อร่อยนักแต่ก็ยังดีกว่ากินข้าวไข่เจียวทุกวันนะ
อุ้ยแกก็พูดเกินไป เมื่อเช้าอ่ะนางหนูทำข้าวต้มกุ้งให้แกกินแกว่าไม่อร่อยหรือไง
ก็งั้นๆ
อืม
ก็พอกินได้เหมือนเมียในฉัตรทำอะไร
<laughs> แน่ใจหรือว่าแค่พอกินได้ เมื่อเช้าอ่ะเห็นแกกินไปตั้งสามถ้วย
แหมคุณตาครับ
อืม อืม
ผมกินสะสมแรงจะไปทำงานนะครับไม่งั้นผมก็ไม่มีแรงสิ
อืม เออตาเชื่อแกในวีเอ้ย
เสร็จแล้วล่ะค่ะคุณตาอาหารเย็นนะคะ
อ๋อ
อ้าวคุณวี เชิญล้างมือแล้วก็ทานข้าวได้แล้วนะคะ ตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้ว
โหเสร็จแล้วเหรอแหมไวจังเลย
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ หนูทำไข่เจียวเห็ดฟาง หมูเปรี้ยวหวาน แล้วก็ต้มจืดฟักสามอย่างนะคะ
อุ้ยฟังแล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลย ไปตะวีไปล้างไม้ล้างมือเดี๋ยวไปกินข้าวกัน แหม หอมน่ากินจังเลยนางหนู
กลิ่นดีอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม อืมอืมจวีเดี๋ยวเหอะ ดูดูพูดจาเขาสิอืม
ทานเลยค่ะคุณตา
อืมอืม
ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ
ไข่เจียวอะไรหน้าตาแปลกๆอือหือมีแครอทด้วย
เฮ้ย
ไม่กินดีกว่า
อืมไม่กินอย่ากินมานางหนูมากินด้วยกันมาเร็ว
เชิญคุณตากับคุณวีตามสบายเลยค่ะ เดี๋ยวหนูกินทีหลังได้ค่ะ
ไม่เอาอะมากินด้วยกันสิ เราน่ะไม่ใช่คนใช้นะ มาช่วยดูแลบ้านก็ดีเท่าไหร่แล้วดูสิบ้านช่องสะอาดสะอ้านขึ้นเยอะเลย
เออ เออ แต่ว่าคุณวีคงจะไม่ชอบ
มากินเถอะนะอย่าเรื่องมากได้ไหมคุณตาชวนแล้วยังร่ำไรอยู่ได้
อืม อืม ไข่เจียวอร่อยมากเลยนางหนูอุ้ยนี่ มือดีจริงๆเลยนะทำอะไรก็อร่อยไปหมดแบบนี้เปิดร้านอาหารได้สบายเลยอืม
<laughs> คุณตาชอบเหรอคะ
อืมตาน่ะกินได้หมดแหละไม่เรื่องมาก แต่ในนั่นสิไม่ชอบกินแครอท
ก็มันเหม็นเขียวจะตายไป
อืมแกลองกินไข่เจียวสิแล้วจะบอกว่าสุดยอด
โอ้โหคุณตาเกินไปไหมครับ
อืม อืม อืม
นะ ผมลองหน่อยก็ได้ปะ
อืม
อือหือ อร่อยจริงๆด้วย ไม่มีกลิ่นเหม็น รสชาติพอดีเลย และแครอทก็หวานไม่เหม็น ทำได้ยังไง
เป็นไงเหรอ
ก็งั้นๆ ไม่เห็นเป็นยังไง
อืมเจ้านี่ปากแข็งจริงๆ เออหนูดีเราทำกับข้าวอร่อยแบบเนี้ยไม่เปิดร้านอาหารล่ะน่าจะขายดีมากเลยนะ
หนูไม่มีทุนไปเปิดแล้วค่ะคุณตา แค่ทำกินในบ้านน่ะดีกว่า
แล้วเรียนจบอะไรมาล่ะถึงได้ทำอาหารอร่อยแบบนี้
ก็เรียนบริหารค่ะคุณตา
อืม
เพิ่งจะจบปริญญาตรี แต่เรื่องกับข้าวเนี่ยหนูชอบทำค่ะ ว่างๆก็จะทำอาหารทานเองตลอด ไม่ค่อยได้ซื้อกิน บางทีก็เข้าไปดูพวกอินเทอร์เน็ต หาวิธีทำอาหารแปลกๆ แล้วก็มาลองทำเองนะคะ
อืมเก่งมากเลยนะทำโน่นทำนี่ได้
แม่หนูสอนมานะคะ ว่าเป็นผู้หญิงไทยต้องทำกับข้าวเป็น จะซื้อกินอย่างเดียวไม่ได้ สะอาดหรือไม่สะอาดอยู่ที่ตัวเรา เพราะว่าเราทำเอง
แม่เราสอนดีมากเลยอ่ะ อ้าวจวี กินได้ไข่เจียว ไหนบอกว่างั้นงั้นน่ะ ไงดูสิไข่เจียวหมดแล้วเออ
อ๋อก็คือผมไม่ชอบกินแกงจืดฟักนี่ครับ
อืม
ผัดเปรี้ยวหวานนี่ก็มีแต่ผักไม่เอาดีกว่า
อายุตั้งเท่าไรแล้วยังเลือกกินอยู่ได้เรื่องมากซะจริง
แหมคุณตาก็ก็ผมไม่ชอบนี่
เอาไข่เจียวเพิ่มอีกไหมคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปทำเพิ่มมาให้
อุ้ยไม่ต้องหรอกหนูดีกินแค่นี้แหละ
ค่ะคุณตา
คุณตาครับผมกลับมาแล้วครับ
อืม อืมกลับไวจริงนะเดี๋ยวนี้
<laughs> ทำงานเสร็จก็รีบกลับมาแปลกตรงไหน
เมื่อก่อนกว่าจะกลับก็ค่ำมืดเดี๋ยวนี้ห้าโมงก็ถึงบ้านแล้วมีอะไรดีเหรอ
แหมตาก็อย่าแซวได้ไหมเออแล้วนี่หนูดีอยู่ไหมครับ
ฮะ พอได้ยินเสียงรถแกก็วิ่งเข้าไปเอาน้ำมะตูมมาให้ นู่นไงมาแล้ว
<laughs> น้ำมะตูมเย็นๆมาแล้วค่ะ ดื่มเลยค่ะคุณวี
ขอบคุณมากนะหนูดี ชื่นใจจัง เออแล้ววันนี้มีอะไรทานบ้างอะ
ก็เมื่อวานคุณบอกว่าอยากทานปลาทอดน้ำปลาใช่ไหมคะ หนูดีทำให้คุณเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
<laughs> หนูดีน่ารักจังเลย
โอ้ยมันไส้คุณจังโว้ย สองเดือนก่อน มีคนมาขออยู่ด้วยไม่ยอมให้เขาอยู่อ้างโน่นอ้างนี่หาว่าเป็นพวกต่างด้าวบ้างละ ดูตอนนี้สิ ติดอย่างกับแตงเม หนูดีอยู่ไหนหนูดีไปไหนมันไส้จังโว้ย
แหมตาก็จะแซวทำไม
อ้าวพูดเรื่องจริงไม่ได้ใส่ความสักหน่อยนึง คนถูกถามก็จ้องแต่ว่าจะกลับหรือยังจะได้หาขนมอร่อยๆให้ เฮ้ย จะมีใครดูแลตาแบบนี้บ้างไหมเนี่ย
แหมคุณตาก็
อืม
แซวกันได้นะคะเนี่ย
นะจริงด้วยหนูดีนะตาพูนน่ะชอบแซว
อืม
พอเถอะค่ะคุณวีไปทานข้าวกันดีกว่าหิวหรือยังคะ
หิวแล้วครับ
เออคุณตาคะ หนูร้อยมาลัยเสร็จแล้วนะคะ ถ้าคุณตาจะเข้าห้องพระบอกหนูนะคะหนูจะได้เอามาให้
แล้วร้อยเป็นรูปกระแตตัวเล็กๆให้ผมหรือเปล่าหนูดีผมอยากได้บ้างอะ
ทำแล้วค่ะอยู่บนหัวนอนคุณวี หนูดีเอาไปวางให้แล้วเมื่อตะกี้นี้เอง
แต่ว่าเมื่อไหร่คนร้อยจะไปนอนแทนพวงมาลัยสักทีล่ะผมจะได้ฝันดีบ้าง
ฝันดีหรือว่าฝันร้ายกันแน่คะ
ฝันดีสิเนอะคุณตาเนอะ
เฮ้ยไม่รู้เว้ย ขอบใจสำหรับพวงมาลัยนะหนูดี ไปกินข้าวดีกว่าตามมันไส้คนแถวนี้หรือจะผ่านกินข้าวไม่ลงซะเปล่าๆ
อ้าวอ้าวคุณตาเอาอีกแล้ว
อื ม
ผมไปกินข้าวดีกว่าไม่คุยกับคุณตาแล้ว
อืม ไปสนุกกันข้างล่างเถอะตาวีไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนตาหรอก
ไม่เอาแล้วครับคุณตาผมอยู่บนบ้านเนี่ยดีแล้ว ปล่อยให้ผู้คนงานเขาสนุกกันไปดีกว่า
งานเลี้ยงประจำปีทั้งทีคนงานเหนื่อยกันมาตลอดทั้งปีแล้วรวมทั้งแกด้วย พาหนูดีไปสนุกข้างล่างเถอะ
ไม่เป็นไรละค่ะคุณตาหนูอยู่เป็นเพื่อนคุณตาก็ได้
อืมได้ยังไงกัน เราอุตส่าห์เป็นแม่งานให้ จัดการให้เกือบทุกอย่าง และจะไม่ไปสนุกกับพวกคนงานได้ยังไง
เดี๋ยวลงไปกับผมนะหนูดี ให้คุณตาอยู่บนนี้แหละคุณตาท่านคงเหนื่อยคงอยากจะพักผ่อนแล้ว
แกดูแลหนูดีด้วยล่ะ ไม่ใช่กินเหล้าแล้วก็ลืมหมดเลยไม่สนใจใครเลย
โอ้โหคุณตาพูดเหมือนผมเป็นผู้ชอบกินเหล้าไปได้
แกน่ะไม่ใช่พวกชอบกินหรอกแต่กินทีไรเมาทุกที คออ่อนเป็นอะไรเลยไม่ไหวนะแกน่ะฮะ สู้ตาไม่ได้เลย
ใครจะไปเก่งเหมือนคุณตาล่ะครับกินเท่าไหร่ก็ไม่เมาไม่รู้เอาไปเก็บไว้ตรงไหน
นั่นน่ะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วไปกันเถอะไม่ต้องห่วงคนแก่แล้วไปเถอะ
อ้าวถ้างั้นผมลงไปดูพวกคนงานก่อนนะครับคุณตา
เออ ดูแลน้องด้วยล่ะแล้วอย่ากินมากนะเรานะ
ไม่กินแล้วครับถ้าคนงานไม่ชวน <laughs> โอ๊ยโอ๊ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยปวดหัวจังเลย เมื่อคืนไม่น่ากินเหล้าเลยเรา วันนี้ต้องทำงานแต่เช้าด้วย แย่จริงๆโอ้ยไปอาบน้ำดีกว่า เอ้ย หนูดี นี่คุณ คุณมานอนที่นี่ได้ยังไงอะ
คุณถามแบบนี้ได้ยังไงคะวี
ผม เออผมเมา ครั้งสุดท้ายที่ผมจำได้ ในฉากชนแก้วกับผมแล้วก็ผู้คนงานเดินมาขอชนแก้วกับผมแล้วก็
จำอะไรไม่ได้อีกเลยใช่ไหมคะ
เออนี่ผมเมามากเลยเหรอเมื่อคืน
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนพาคุณขึ้นมาบนห้องนี้เอง
แล้วผมก็เออปล้ำคุณใช่ไหมหนูดี
คุณจำอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไร จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะหนูดี ผมจะรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำลงไป
ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันไม่ต้องการความรับผิดชอบ ฉันไม่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เลย
ผมขอโทษ ผมเมามากเลยคุมสติไม่อยู่
เอาเป็นว่าฉันเป็นคนมอมเหล้าคุณ แล้วก็ปล้ำคุณเองดีกว่าไหมคะ
อย่าประชดผมแบบนั้นได้ไหมหนูดี
ฉันทราบค่ะว่า คุณมันเป็นแค่ชาวไร่จนๆ จะเลี้ยงตัวเองก็ยังไม่รอดเลย ฉันจะไม่สร้างความหนักใจให้คุณหรอกค่ะ คุณไม่ต้องเป็นห่วง
หมายความว่ายังไงหนูดี คุณพูดให้ผมเข้าใจหน่อยได้ไหม
คุณวีไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรดิฉัน ดิฉันไม่อยากมีสามีเป็นแค่ชาวไร่จนๆคนหนึ่งเท่านั้น เรื่องนี้ดิฉันจะถือว่าไม่เคยเกิดขึ้น ระหว่างเราไม่มีอะไรต่อกัน คุณเข้าใจหรือยังคะ
ทำไมล่ะหนูดี นี่คุณจะทิ้งผมเพราะผมไม่แค่ชาวไร่ชาวนาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ดิฉันไม่อยากเป็นเมียของคนจน เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
หนูดี วันนี้ทำอะไรกินบ้างล่ะ
ยังไม่ได้ทำเลยค่ะคุณตา
หืม ไม่สบายหรือเปล่าหน้าตาซีด
เมื่อเช้าหนูตื่นขึ้นมาก็ปวดหัว แล้วก็คลื่นไส้ด้วยค่ะ
ๆจะไปหาหมอไหมเดี๋ยวตาพาไป
ไม่เป็นไรนะคะคุณตา เดี๋ยวหนูไปเองดีกว่า
ให้ตาวีพาไปเอาไหม
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ บางทีอาจจะไม่ต้องไปก็ได้
ยังไง ไอ้นี่ เฮียบอกว่าจะกินยาแก้ปวดแล้วนอนพักนะ ตาไม่เห็นด้วยเลย ไปหาหมอดีกว่านะเพื่อความสบายใจ
งั้นเดี๋ยวหนูไปหาหมอ แล้วก็จะรีบกลับมาทำของให้คุณตาทานได้ไหมคะ
เฮ้ย ไม่ต้องห่วงตาหรอกนะเดี๋ยวตาน่ะหาอะไรกินง่ายๆก็ได้ เรานั่นแหละดูแลตัวเองให้ดีเถอะ ทำงานทั้งงานนอกงานในแบบเนี้ยสุขภาพจะแย่เอา
งานนอกงานใน อะไรเหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ
เอา ก็ทั้งงานบ้านแล้วก็งานในไร่ แถมยังพวกบัญชีอีกเมื่อเรียกงานนอกงานในแล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะนางหนู
อ๋อค่ะ
อืม
เอองั้นงั้นหนูขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะคะ
ให้ตะวีมันขับรถไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูติดรถคนงานออกไปก็ได้ค่ะ
เออถ้างั้นก็ระวังตัวด้วยนะตาเป็นห่วง
ค่ะคุณตา เออ ดิฉันเป็นอะไรเหรอคะคุณหมอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แล้วทำไมดิฉันถึงมึนหัว แล้วก็คลื่นไส้ด้วยล่ะคะ
<laughs> เป็นอาการปกติของคนที่กำลังจะเป็นคุณแม่นะคะ
ฮะ นี่ ดิฉันเออ ท้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดือนกว่าๆแล้ว
ท้องเหรอ ไวกว่าที่เราคิดซะอีก
นี่หมอก็สั่งยาบำรุงให้แล้วนะคะ กินยาตามที่หมอสั่ง แล้วเวลาเดินน่ะ ระวังด้วยนะคะ ท้องอ่อนๆแบบเนี้ย อย่ามีอะไรให้กระแทกที่ท้องล่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ
ไม่เป็นไรค่ะ เออนี่เดี๋ยวพอครบสามเดือนน่ะนะคะ คุณมาตรวจที่โรงพยาบาลอีกทีนะ
ได้ค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ ลูกงั้นเหรอ นี่เรากำลังจะมีลูกแล้ว ถึงเวลาแล้วสินะที่เราจะต้องไปจากที่นี่สักที เราไม่ได้อยากทำแบบนี้เลย แต่มันจำเป็น เราต้องทำทุกอย่างเพื่อพ่อกับแม่ ขอโทษนะคะตาพูนคุณวี หนูดีขอโทษที่ต้องทำแบบนี้
อืม อืม กินให้เมาไปเลย เหล้าผู้ซื่อสัตย์
อะไรกันตะวี นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
กินเหล้าเลยครับตา
เออ
ตากินด้วยกับผมนะ
โอ้ไม่อะเออนี่แกจะบ้าหรือไงตะวี
อืม
ให้กินเหล้าให้มันได้อะไรขึ้นมา
กินให้เมาสิครับตาผมเมาแล้วมันก็หลับ
แล้วแกจะกินให้มันตายได้ไงตะวี
ผมกินให้ลืมเลยครับ ลืมผู้หญิงคนนั้น
หืม
ผู้หญิงที่ทิ้งผมไป
เขาทิ้งแกแกก็เลยต้องมานั่งกินเหล้าแบบนี้เหรอ
ก็ผมทำอะไรผิดเลยครับตาผมทำอะไรผิด หนูดีถึงได้ทิ้งผมไป เขาเป็นอะไรทำไมไม่บอกผม หรือว่าเพราะผมจนครับตา เพราะผมมันเป็นไอ้แค่ชาวไร่กระจอกกระจอกอย่างนั้นน่ะเหรอ
ตาจะไปรู้ได้ยังไง ตั้งแต่วันที่เขาไม่สบายไปหาหมอ แล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย นี่จะครบอาทิตย์แล้วสินะ
เขาไม่สบายก็ไม่เคยบอกผม เดี๋ยวนี้เขาแทบจะไม่พูดกับผม และอยู่ดีๆก็หายตัวไป หายไปไหนก็ไม่บอกทำไมล่ะครับตาทำไม
โอ้นี่นี่นี่แกเมามากแล้วไปนอนดีกว่าตาวี
ไม่ไม่ผมไม่นอนผมไม่อยากอยู่ในห้องคนเดียวผมรักหนูดีนะครับตาผมอยากให้หนูดีกลับมาหาผม
แล้วทำไมแกไม่ไปตามหาเขามานั่งกินแต่เหล้าทำไม
ผมตามแล้วไม่มีใครเห็นเขาเลยที่ท่ารถก็ไม่มีใครเห็น
แล้วแกคิดว่าถ้าแกกินเหล้าอยู่แบบนี้เขาจะกลับมาใช่ไหม
ผมไม่รู้แต่ผมไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นด้วย
นี่ แกอยากตายด้วยใช่ไหมตาวีฮะ ถ้าแกตาย ตาจะให้แกตายไปตามไปด้วยนะ แกน่ะมีชีวิตเพื่อผู้หญิงคนเดียว แกไม่ได้มีชีวิตเพื่อคนอื่นใช่ไหม ถ้างั้น แกกินให้มันตายไปเลยตาวี เรื่องงานในไร่แกก็ไม่ต้องไปทำเดี๋ยวฉันจะทำเอง ครอบครัวของงานอีกร้อยกว่าชีวิต ฉันจะดูแลพวกเขาเองแกไม่ต้องมาสนใจอีก
คุณตาครับคือ
แกไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้น
ผม
แกรักหนูดีรักได้ แต่แกก็ต้องคิดถึงคนอื่นด้วย ไม่ใช่เอาแต่กินเหล้าแล้วก็ร้องหาเขา แกอายุตั้งเท่าไรแล้ว ไม่มีความคิดหรือยังไง แทนที่จะทำงาน ทำแบบนี้มันถูกไหมฮะ
ผมขอโทษครับตา ผม ผมผิดไปแล้ว เขาจะไม่กินเหล้าอีกต่อไปแล้วครับผมสัญญา ผมจะดูแลไร่ที่ตาสร้างมากับมือ จะไม่ยอมให้มันพังเพราะมือของผมเด็ดขาด
แกคิดได้แบบนี้ก็ดี เรื่องหนูดีน่ะ ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่ของเรา สักวันหนึ่ง เขาก็ต้องกลับมาหาเราแน่เองนั่นแหละ
ครับตา ขอโอกาสให้ผมแก้ตัวนะครับตา
แกจำที่พ่อกับย่าแกว่าไว้ได้ใช่ไหม ชีวิตชาวไร่ของแกน่ะ จะไปรอดหรือไม่ อยู่ที่ตัวของแก ไม่ได้อยู่ที่ใครหรอกตาวี จะดีหรือจะจบอยู่ที่มือของเราเอง
วีแม่ขอร้องเถอะนะมาหาแม่ที่อุดรหน่อย
แล้วทำไมผมต้องตามตามแม่ด้วยล่ะครับ
แม่ขอร้องนะวี วีจะไม่ทำตามแม่เลยเหรอ
ก็ผมไม่อยากไปนี่ครับแล้วทำไมต้องไปด้วย
วีพ่อของวีทั้งคนนะ วีจะไม่มางานศพเลยเหรอ สวดศพเจ็ดคืนแล้วก็เผา
ท่านผู้ฟังที่รัก กามเทพหลงทาง จะบทประพันธ์ของกรุงยอฉัตร ฟ้าครามจัดทำเป็นละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกัลยาธิดาคงควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตามกามเทพหลงทางในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ